สวัสดีค่ะ มารีวิวกระเป๋าชุดนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะคาดเอวล้วนนะคะ สามารถใช้นะคะได้นะคะ ปรับระดับสายนะคะ เป็นคาดเอวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นคาดอกก็ได้นะคะ งานนะคะจะเป็นงานแบรนด์ดังล้วนทุกใบเลยนะคะ เกรดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงาน handmade นะคะ ลูกค้าก็คือลูกค้าสามารถขายเป็นงานแบรนด์ดังล้วนได้ลุ้นแท้ได้นะชุดนี้นะคะ งานนะคะทางร้านคัดมาให้พิเศษ แล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยนะคะ ได้มาแค่ สามสิบสี่ ใบนะคะ สวยกว่าทุกรอบที่ผ่านมาเลย ส่งแล้วก็แพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าทุกใบด้วยพร้อมส่งวันนี้เลยนะคะ ชุดนี้มีแต่แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้านะคะ สวยกว่าทุกรอบ ใบนี้นะคะเป็นโค้ดเห็นไหมคะเขาจะใส่ป้ายโค้ดก็คือลูกค้าก็ขายเป็นงานลุ้นแท้ได้อะค่ะ ลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้หลุยนะคะ ก็จะมีป้ายอยู่ด้านใน ส่วนใบนี้พราด้านะคะ มีป้ายพราด้าด้านใน อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์โค้ดนะคะ คุณภาพคุณภาพสินค้าทางร้านคัดเช็คสภาพให้แล้วทุกใบ สภาพดีทุกใบนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสาอันนี้โค้ดนะคะ เนี่ยไอ้ป้ายด้านในเนี่ยเป็นของแท้นะคะ ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้กุชชี่นะคะ ก็จะมีป้ายกุชชี่อยู่ด้านใน อันนี้ก็กุชชี่เช่นกันนะคะ ชุดนี้จะมีกุชชี่อยู่เยอะหน่อย อันนี้ก็คือกุชชี่นะคะ อันนี้เป็นกุชชี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใบนี้กุชชี่ ส่วนใบนี้เป็นพราด้าหนังแท้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์ของเบอร์เบอรี่นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของบีนโพ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุชชี่มีป้ายปั๊มด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าจะได้รับงานตามที่ทางร้านถ่ายนะคะ รีวิววิดีโอให้ดูทุกใบเลย ชุดนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับอันนี้กุชชี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์โค้ดนะคะ ส่วนใบนี้นะคะกุชชี่เนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะ สายมันสามารถปรับระดับได้นะคะ ลูดนะคะ เป็นคาดเอวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นคาดอกเก๋ๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใบนี้แบรนด์พาด้านะคะ อันนี้แบรนด์ของกุชชี่ อันนี้ก็จะเป็นกุชชี่เช่นกันนะคะ ใบต่อมาอันนี้กุชชี่นะคะ ส่วนใบนี้นะคะเป็นแบรนด์ของโค้ดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมิลาซอน มิลาซอนก็เป็นแบรนด์ที่ดังนะคะ เป็น streetwear หลักราคาหลายพันเป็นเกือบหมื่นเหมือนกันนะคะ อันนี้โค้ดนะคะ ลูกค้านะคะ ใบอันนี้กุชชี่ อันนี้กุชชี่นะคะ เอ็ม ซี เอ็ม มีมาอยู่ใบหนึ่งนะคะอันนี้ เอ็ม ซี เอ็ม มีป้ายแล้วก็มีเลขนะคะ อยู่ด้านในเขาเรียกว่าเลขรุ่นแท้นะคะ อันนี้แบรนด์ของหลุยนะคะ ใบนี้เป็นโค้ดหนังแท้นะคะ ลูกค้ามีป้ายโค้ดติดด้านหน้านะคะ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะกุชชี่นะคะ อันนี้นะคะกอยัดมีมาอยู่ใบหนึ่งสีเหลืองสวยงามมากๆนะคะ สภาพใหม่กริบ อันนี้กุชชี่นะคะ แล้วก็ใบนี้กุชชี่นะคะ นี่ค่ะใบสุดท้ายโค้ดนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้งานนะคะ คัดอกคัดเอวล้วนนะคะ ใบไม่ได้เล็กจิ๋วนะลูกค้าเป็นใบขนาดกลางนะคะ ลูกค้านะคะ กลางทั้งหมดเลยนะคะ ปกแพ็คใส่ถุงทุกใบฟรีค่าขนส่งให้ด้วย แล้วก็พร้อมจะส่งให้ลูกค้าวันนี้เลย ถ้าลูกค้านะคะ สนใจก็สามารถทักแชทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ
สนใจไปไหน แคปหน้าจอแล้วส่งมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ